สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Best Kitchen เบสเครื่องครัว วันนี้จะมาแนะนำสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเตาทอดแก๊สควบคุมอุณหภูมินะคะ ตัวนี้จะบรรจุ 17 ลิตรนะคะ ส่วน อ่างของมันกว้างนะคะ ใหญ่จุใจสามารถทอดเฟรนช์ฟรายทอดไก่ ทอดของทอดอะไรได้หมดเลยนะคะปลาใหญ่ๆปลาตัวใหญ่สามารถทอดได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ ง่าย ๆเลยก็คือเปิดแก๊สตรงนี้ค่ะ ค่ะส่วนตัวนี้สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 160 องศาจนถึง 220 องศาเลยนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นก๊อกระบายน้ำมันออกจะออกตรงนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามมาได้ที่แฟนเพจเบสเครื่องครัวหรือว่า Line แอด Best Kitchen ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว Line @bestkitchen หรือโทร 0864789069 0864298698 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ